สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะวันนี้เราพบกันในค่ำคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับเราสองคนค่ะดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
กุลธิดาชวนกุลค่ะ
วันนี้มีประเด็นข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นนะคะติดตามจากหัวข้อข่าวค่ะ นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อสนชโดยจะไม่ดำเนินนโยบายประชานิยมส่วนนายวรัญชัยโชคชนะยื่นหนังสือเรียกร้องให้กำหนดวันเลือกตั้งที่ชัดเจนและยกเลิกกฎอัยการศึก
ปปชยอมแล้วเตรียมประสานขอข้อมูลตรวจสอบการซื้อขายไมค์แพงว่าเป็นไปตามระเบียบหรือไม่
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการแถลงนโยบายภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เวลาทั้งสิ้นสองชั่วโมงด้วยกันค่ะวันนี้ก็ได้พูดหลายเรื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนหนึ่งที่ได้มีการจับตากันที่เราได้พูดในห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าก็คือการทำหน้าที่ของสนชจะเป็นอย่างไรกับปฏิกิริยาการแถลงนโยบายนะคะ
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วส่วนมากสมาชิกสนชเนี่ยค่ะได้มีการลุกขึ้นอภิปรายทั้งหมดสามสิบคนด้วยกันซึ่งส่วนมากก็เห็นด้วยแล้วก็ชื่นชมการแถลงนโยบายของนายกประยุทธ์นะคะ
ค่ะ
โดยบอกแถลงเข้าใจง่ายแล้วก็นโยบายเหมาะสมแก่ประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ ซึ่งหลังจากทางด้านของนายกประยุทธ์เนี่ยนะคะได้มีการแถลงนโยบายเสร็จสิ้น
ค่ะ
ก็ไปต่อเลยที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ไปสุโขทัยไปกวงไกรลาศแล้วก็พิษณุโลกด้วยใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็ อ่านะคะซึ่งพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพิษณุโลกรวมไปถึงสุโขทัยเนี่ยเขาบอกว่าให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะ
อื
ตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมีป้ายขนาดใหญ่เลยนะเขียนว่าขอต้อนรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่และทันทีที่ทางพลเอกประยุทธ์ไปถึงนะคะพี่น้องเนี่ยตะโกนนะชาวบ้านเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ ประชาชนใช่ไหม
อ่าใช่ที่ที่ไปรอต้อนรับเนี่ย
ค่ะ
ตะโกนว่าท่านนายกท่านนายก
อ๋อเห็นบอกมีกอดด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อเรียกว่าให้กำลังใจ ใช่แล้วค่ะแหมภาพดูชื่นมื่นเลยทีเดียวนะนี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานครั้งแรกหลังจากที่เข้ามารับหน้าที่เป็นนายกก็คือเป็นการลงพื้นที่นั่นเอง
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการแต่งตั้งโยกย้ายในวงการสีกากีหรือว่าตำรวจด้วยนะคะใครจะนั่งตำแหน่งไหนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแต่ก่อนที่จะติดตามประเด็นทางการเมืองค่ะเนื่องจากวันที่ สิบห้า กันยายนหรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะพีซทีวีของเราจะเปิดตัวออกอากาศอย่างเป็นทางการนะคะเนื่องจากทีวีพีซทีวีของเรานะคะได้มีการจัดรายการหรือว่าเติมเต็มผังรายการโดยมีประธานนปชแล้วก็แกนนำนปช หลายท่านนะคะรวมไปถึงก็มีรายการข่าวที่เน้นข้อมูลข่าวสารสำหรับความเป็นประชาธิปไตยก็เลยทำให้ความนิยมของพีซทีวีพุ่งสูงขึ้นนะคะติดตามรายงานจากคุณบุรพาเล็กล้วนงามค่ะ
Peace News วิเคราะห์ข่าว หลังจากสถานีโทรทัศน์ ยู ดี ดี ที วี ภายใต้การนำของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กลับมาออกอากาศอีกครั้งเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วภายใต้ชื่อใหม่คือ Peace ที วี กระแสตอบรับจากผู้ชมได้เพิ่มขึ้นตามลำดับ สาเหตุที่ผู้ชมสถานีโทรทัศน์ Peace ที วี มีจำนวนมากส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่วิทยากรที่ร่วมหัวจมท้ายกับสถานียังคงเป็นแกนนำนปช.เช่นเดิมไล่ตั้งแต่ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ที่มาจัดรายการมองไกลทั้งเจ็ดวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาพบกับรายการเดินหน้าต่อไป โดยมีนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.เป็นวิทยากร นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานที่ปรึกษานปช.มาร่วมรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าสัปดาห์ละห้าวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ผู้ชมยังสามารถพบกับเลขาธิการนปช.ณัฐวุฒิใสเกื้อในรายการเข้าใจตรงกันนะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา พีซทีวียังมีรายการคิดรอบด้านโดยนายวรชัยเหมะแกนนำนปช.และนายสมพงษ์สกวีอดีตสวสงขลาทุกวันพุธถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา พบกับวิทยากรสามหนุ่มแกนนำนปช.พิพัฒน์ชัยไพบูลย์ธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์และนิสิตสินทุไพรในรายการปฏิรูปประเทศไทยเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาตั้งแต่วันอังคารถึงวันพฤหัสบดี ขณะที่วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มีรายการที่น่าสนใจไม่แพ้กันได้แก่รายการเราพี่น้องกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ดำเนินรายการโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา นายณัฐมุดดินอูมาและแกนนำกลุ่มวาดะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพบกับรายการคนกลางคลองโดยนายวีระการมุสิพงศ์อดีตประธานนปช.และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นรายการจากภาคเหนือชื่อรายการท้องถิ่นไทยดำเนินรายการโดยนายสงวนพงษ์มณีอดีตสสลำพูนพรรคเพื่อไทย นอกจากรายการสนทนาที่เน้นเรื่องราวทางการเมืองแล้ว จุดแข็งของ Peace ที วี คือรายการข่าวที่ยังคงยึดมั่นจุดยืนเดิมคือการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเพื่อความเป็นประชาธิปไตยอย่างที่ไม่มีสถานีโทรทัศน์ไหนยอมออกอากาศ พร้อมมีการเล่าเรื่องประกอบข่าวโดยพิธีกรข่าวเพื่อเสริมสร้างข้อเท็จจริงซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ทางการเมืองได้ และยังมีสกู๊ปข่าวภายใต้ชื่อ Peace News วิเคราะห์ข่าว รายการข่าวของ Peace ที วี มีอยู่วันละสองช่วง ช่วงเช้าได้แก่ รายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้า ที่จะมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สามชั่วโมงเต็ม ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ขยับเวลามาเริ่มต้นที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที รายการข่าวค่ำใช้ชื่อว่าห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำมีทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายกเว้นทุกวันศุกร์จะออกอากาศช้ากว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงเพื่อหลีกทางให้รายการของคณะรัฐประหาร เพื่อพิสูจน์ว่าสถานีโทรทัศน์ Peace ที วี ได้รับความนิยมจึงต้องนำตัวเลขมายืนยัน โดยตัวเลขจำนวนผู้ชมหรือเรตติ้งของผู้ประกอบการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกล่อง พี เอส ไอ พบว่า เมื่อวันอังคารที่ เก้า กันยายน เรตติ้งของ Peace ที วี เส้นสีแดงสูงกว่าสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่เส้นสีฟ้าอย่างเห็นได้ชัดตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะช่วงเวลาของรายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าในเวลา แปด นาฬิกา และช่วงเวลาที่ได้รับความนิยมที่สุดคือเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่เป็นรายการห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำจำนวนผู้ชมผ่านกล่อง พี เอส ไอ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลสูงถึงกว่า เก้าหมื่น ครัวเรือน และเมื่อรวมทั้งประเทศมีอยู่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ครัวเรือน ส่วนเมื่อวันพุธที่ สิบ กันยายน รายการห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของสถานีโทรทัศน์ Peace ที วี เส้นสีแดงก็ยังคงทิ้งห่างรายการฟ้าวันใหม่หลายเท่าตัว ขณะที่จำนวนผู้ชมมีรวมกว่า หกหมื่น ครัวเรือน ผู้ชมมากที่สุดอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง จึงเห็นได้ว่าสถานีโทรทัศน์ Peace ที วี เปิดตัวอย่างน่าสนใจ ท่ามกลางกระแสมวลชนที่ตอบรับ เชื่อว่าถ้าได้ออกอากาศต่อไปเรตติ้งจะพุ่งไปแตะช่องเจ็ดและช่องสามผู้นำวงการโทรทัศน์ของไทย เนื่องจาก Peace ที วี เป็นสถานีเดียวที่ยังไม่ยอมแพ้ และนำเสนอข้อมูลข่าวสารตามจุดยืนอุดมการณ์ของผู้รักประชาธิปไตย เพื่อตรวจสอบและถ่วงดุลผู้มีอำนาจทางการเมือง บูรพาเล็กล้วนงาม Peace News รายงาน
แหม
ย้ำนะคะ <laughs> ว่าเรตติ้งหรือว่าความนิยมน่าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้ายังคงได้ออกอากาศอยู่
ถ้านะคะ
ค่ะ
อ่ะก็เป็นกำลังใจนะคะเราก็ยังคงยืนอยู่ในจุดเดิมของคนรักประชาธิปไตยค่ะถ้าไม่มีอะไรนะเราก็จะอยู่ต่อไปกันยาวๆนะคะอ่ะมาดูเรื่องของการแถลงนโยบายวันนี้กันบ้างนะคะโดยทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะได้มีการแถลงนโยบายต่อสนช.ในเรื่องของการเดินหน้านะคะที่จะเร่งรัดในการดำเนินนโยบายทั้งสิบเอ็ดด้านพร้อมยืนยันค่ะว่าจะไม่ทำงานเพื่อหวังให้เกิดนโยบายประชานิยมแล้วก็ก่อให้เกิดการเสียวินัยการเงินการคลังในอนาคตค่ะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมสนช.นะคะโดยระบุเอาไว้ค่ะว่าในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็จะกำกับดูแลการทำงานให้ดีพร้อมรับการตรวจสอบแล้วก็จะไม่ทำอะไรให้เป็นภาระต่อประเทศชาติหลังจากที่มีรัฐบาลแล้วเนี่ยทางคสช.ค่ะก็จะลดบทบาทลงโดยรัฐบาลเนี่ยจะเร่งทำงานแล้วก็ทำหน้าที่ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากนะคะกับปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขก็เลยอยากจะเร่งรัดดำเนินนโยบายเนี่ยโดยให้แต่ละหน่วยงานนะคะทำงานอย่างมีเอกภาพมากที่สุดและก็จะมีการน้อมนำเอากระแสพระราชดำริมาเป็นหลักในการดำเนินนโยบายภายใต้แนวคิดเข้าใจเข้าถึงพัฒนาโดยมีรัฐบาลนะคะที่ทำหน้าที่อยู่สามด้านด้วยกันก็คือการบริหารราชการแผ่นดินการปฏิรูปในด้านต่างๆแล้วก็การส่งเสริมรวมไปถึงการสร้างความสามัคคีจึงต้องกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับบทบาทหน้าที่นอกจากนี้ยังย้ำค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้จัดตั้งขึ้นจากพรรคการเมืองจึงไม่มีนโยบายที่จะใช้หาเสียงเพื่อหวังคะแนนประชานิยมเป็นฐานทางการเมืองแล้วก็ไม่ต้องมาวิตกนะคะว่าเอจะพาประเทศเนี่ยเข้าไปผูกพันจนเสียวินัยการเงินการคลังเป็นภาระในอนาคตหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์กันหน่อยค่ะ